ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok ออนไลน์ช่องTuM2329นะครับผม วันนี้นะครับเป็นคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาในไลฟ์สดนะครับ คือเมื่อวานอ่ะผมเวล100เวลไป200คนถามมาเรื่องการรับ quest หน้าดันนะครับดันเหมืองมังกรโอดินนะครับผมนะ ไปยังไงวันนี้จะเป็น EP พิเศษที่ผมจะไม่กดใบ warp ไปนะครับจะไปแบบสดๆเลยคือผู้เล่นใหม่ก็สามารถไปได้นะครับหรือใครมีใบ warp ใบ World Movie Ticket เนี่ยไป warp ไปก็จะเร็วขึ้นนะครับแต่เกิดเราไม่มีใบ warp เราไปกันยังไงนะเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกก่อนนะครับว่า <laughs> เดี๋ยวเราเปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าเป็น ดันมังกรนะครับก็ไปรับที่คูเกลนะครับสามารถ warp ไปข้างบนได้นะเมืองเกลนะครับอยู่ข้างบน map นะครับคลิกตรงนี้แล้วก็ warp ไปก็ได้นะครับหรือ ถ้าจะไปรับ quest ดันเหมืองนะครับก็ไปเมืองอินบอทนะครับก็ นี่ครับอันนี้ก็กดไป warp ไปได้นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีใบ warp ไปเราจะไปกันยังไงนะครับผมนะ <laughs> ก็ แน่นอนครับผมมีรถไฟเหาะ นะครับนั่งรถไฟเหาะไปนะครับผมนะไป let's go เราจะไปขึ้น นะครับรถไฟที่ เราจะไปขึ้นเรือเหาะนะฮะ ที่เมืองอิสุดนะครับผมไปได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าดันให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เดินลงล่างครับผม จริงๆอ่ะ มันมี warp ไปจูโน่ได้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากเร็วนะแต่จริงๆแล้วเราขึ้นรถไฟอ่ะเราสามารถรับ quest หน้าดันได้2ดันเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาแบบว่าฟรีๆแล้วกันนะไม่เสียเงิน warp แล้วกันนะเดี๋ยวลองดูนะฮะ ไปครับ เสียค่าบริการ 1,200 อ่ะ ตรงนี้เราจะไปลงที่จูโน่นะครับผมนะเราจะไปลงที่จูโน่นะ เพื่อที่จะต่อเรือเหาะไปลงที่อินบอทนะครับผมนะได้บินขึ้นแล้วจุดหมายปลายทางหน้าของเราก็คือเมืองจูโน่อ่ะโอเคก็ไม่ได้นานนะเนี่ย มันก็มีประกาศบอกอยู่ตลอดเวลานะครับว่ามันจะเดินทางไปที่ไหนนะ เราก็ไปลงจูโน่กันนะครับผมนะ ตัวละครนี้เลเวล200แล้วนะครับผมนะเก็บเวล200แล้วนะวันนี้เดี๋ยวคือ quest หน้าดันเนี่ยได้ EXP เยอะมากนะครับแนะนำให้เพื่อนๆทำนะครับทุกดันเลยเหมือง มังกรโอดินนะครับรับให้หมดเลยแล้วก็ไปทำผ่านเก็บเวลอยู่แล้วอ่ะก็รับสักครั้งนึงก่อนแล้วก็ไปเวลอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเห็นรู้สึกว่ารับได้ทุกวันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดรับได้ทุกวันก็ดีเลยนะครับจะได้แบบดันไปเลเวล200สบายเลยคือทุกดันไม่ต้องเก็บเวล ทำ quest เสร็จส่งทำ quest เสร็จส่งอะไรเงี้ย ก็ถือว่าสบายนะ ถ้ารับได้ทุกวันนะครับผมนะแล้วถึงเมืองจูโน่แล้วนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนสายนิดนึงนะครับไปลงล่างครับผม ถึงเมืองจูโน่อันนี้เดี๋ยวผมจะไปรับ quest ที่ ดันเหมืองนะครับแบบไม่กดใบ warp ไปนะครับ อ่ะเข้ามาคุยกับตัว NPC อีกตัวหนึ่งนะครับออกไป ต่อเรือเหาะไปอีก ฝั่งหนึ่ง ง่ายๆในการเช็คตารางในการดูแผนที่เอานะครับเรือเหาะมันจะไปตรงไหนบ้างครับนี่ครับมันก็จะวิ่งไปตามเส้นเห็นไหมครับ ไปที่อิสุดด้วยนะครับก็คือมันก็จะวิ่งยาวเลยนะเนี่ย เราก็จะไปมันมีเรือเหาะมาลงตรงนี้ได้นะครับเมืองอินบอร์ดก็เป็นเมืองที่เราเดิน quest 16.1 17.1 อะไรอะ <laughs> เมืองนี้นะครับมันก็อยู่ข้างๆกันนี่ครับตรงนี้นะแต่ว่ามัน ไม่มีประตูเข้าไปทางฝั่งขวานะครับมันไม่สามารถเข้าไปซ้ายกับขวาได้เราต้องแบบอ้อมนิดนึงก็คือลงล่างแล้วก็งัดขึ้นไปข้างบนนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรากดวิ่งวิ่งรัวๆเลยแป๊บเดียว แต่ในเมืองอ่ะมันจะวิ่งไม่ได้นะ เดินทางโดยสวัสดิภาพตรงนี้เราไม่ต้องออกนะมันอยู่เมืองจูโน่นะครับเดี๋ยวรอลุ้นเมืองต่อไปครับ แต่ถ้าเกิดใครมีใบ warp นะครับใครมีใบ warp ขี้เกียจแบบมันรอเหมือนตั้ม229เนี่ยก็คือ warp ไปได้เลยนะ เนี่ยคลิกปุ๊บแล้วก็ warp ไป warp ไปได้เลยนะครับใครมีใบเวอร์นะก็ warp ไปได้เลยในที่เขาแจกอ่ะเขาก็แจกเยอะอยู่แล้วนะใครที่เล่นใหม่นะ ถึงเมืองฮูเกลนะ <laughs> เราไม่ลงเมืองฮูเกลเดี๋ยวไว้ที่หลัง <laughs> เมืองฮูเกลเนี่ยจะรับทั้งโอดินแล้วก็มังกรเลยนะครับ แต่หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าดันกันถูกอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะ เอาดันเหมืองให้จบแล้วกันเดี๋ยวจะไปรับ quest แล้วก็เข้าในดันเลยนะครับ อ่ะ เราเดินทางสู่อินบอร์ดนะครับอ่ะเมืองนี้นะครับผม นี่แหละ สำหรับคนที่แบบ <laughs> ไม่มีใบ warp นะ ถ้าอยากจะเก็บเวลไปนะครับก็ ใช้วิธีนี้ได้ เรือเหาะมันก็จะไปลงที่เมืองอินบอร์ดด้วยนะครับแต่คือแต่ก่อนอ่ะมันยัง ไม่มีมาลงที่เมืองนี้นะ แต่เซิร์ฟ Ragnarok Gravity เนี่ยเขาก็มีให้มาลงในเมืองนี้แล้วนะ เสร็จแล้วนะครับลงล่างครับ warp ข้างล่างนะตรงนี้ ไม่สามารถ warp ได้นะครับ <laughs> ไม่สามารถ วิ่งได้นะครับผมนะเราต้องเดินไปเอง ไป โอเค มันไม่มีประตูข้างเข้าไปนะถ้ามีประตูข้างดีเลย อ่ะขวาล่างครับวิ่งเลยตรงนี้คือเราวิ่งได้แล้ว ถ้าใครไม่มีเขาเรียกอะไร ถ้าใครไม่มีไอเนี่ย ถ้าใครไม่มีใบวาร์ปอะใช้วิธีนี้มันก็ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับหรือเอาตัวบีบมาเสียตรงนี้ก็ได้นะตัวต่อไปจะได้มาได้เลยนะไม่ต้องไปเสียเวลาแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบขึ้นเรือเหาะมาเนี่ยก็มีคนแบบเดินมาตามปกติก็มีนะไม่มีใบวาร์ปมาเห็นปะ เขาก็จะแบบเดินตามปกติมาอะไรเงี้ย อันนี้คือสถานที่แรกนะครับที่ อันนี้คือสถานที่แรกที่ผมแนะนำนะครับในการรับ quest นะครับหน้าดันเหมืองนะครับ ดันเหมืองนะที่เราเก็บเวลกันนะ185ขึ้นไปนะครับถึง190กว่านะ92นะอยู่เหมืองนะครับ185ขึ้นไปนะ นี่ครับรับกับตัวนี้นะครับ กดรับให้หมดเลยนะครับอันนี้คือผมรับไปหมดแล้วนะแล้วผมก็ส่งไปแล้วนะผมมาส่งตอนที่ผมไม่ได้ EP ด้วยนะ คือเวลาส่งกดแค่ครั้งเดียวมันก็จะส่งหมดเลยนะ เราไม่ต้องแบบส่ง quest หน้าดันเหมือนแบบดันอื่นๆและอะไร เนี่ยเราก็รับให้หมดเลยครับ เนี่ยรับให้หมดเลยนะครับ พอเรารับ quest ตรงนี้เสร็จแล้วดันเหมืองอ่ะเราก็จะเข้าไปข้างในนะ เข้าไปข้างในเนี่ยจริงๆแล้วเรากดใบ warp เข้าไปก็ได้นะ คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเราจะเข้าไปในดันเหมืองเนี่ยเราก็ กดที่ dungeon 2F ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยววิ่งขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับหรือถ้าเกิดเราไม่มีใบ warp นะเราก็ขยันนิดนึงครับเราก็วิ่งนิดนึงนะ วิ่งก็ไม่ได้แบบวิ่งไกลครับขึ้นไปข้างบนเลย แป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีเสร็จนะครับ รับ quest เสร็จแล้วนะครับไปที่ warp แดงข้างบนนะครับเนี่ยผมวิ่งแค่3ทีเองลงแล้วเห็นปะ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าข้างบนปุ๊บมาถึงหน้านี้แล้วครับวิ่งไปเลยนะครับซ้ายบนนะมันจะเห็นสีแดงๆนะเห็นไหมตรงนี้นะครับกด warp ไปเลยนะครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปครับให้มันไปตกใกล้ๆอ่ะ ซ้ายบนครับซ้ายบนซ้ายบนนะครับ ใครมีวิ่งแบบวิ่งได้แบบ ไม่จำกัดอยู่แล้วก็สบายครับวิ่งขึ้นไป ถึงตรงนี้นะครับก็ถึงทางเข้าแล้วครับเลเวลขั้นต่ำ80นะฮะทางเข้าเหมืองเข้าไปก็จะต่อสู้กับมอนแล้วนะครับเลเวล180นะครับ ถึง195นี่ครับเหมืองครับก็สามารถเข้าตี้ได้นะครับใครที่อยากจะเข้าตี้ดันเหมืองนะครับก็สามารถเข้าตี้ได้ก็มีคนเก็บเวลอยู่นะ 3-4 ตี้นะครับ นี่ก็คือทางเข้าเหมืองนะครับทางเข้าเหมืองแล้วก็รับ quest แล้วก็มาลงดันด้วยนะครับ ดันเหมืองก็เพิ่งอัพเข้ามาเร็วๆนี้ครับก็ ไม่กี่วันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเก็บเลเวลกันได้นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลงเมืองจูโน่ก่อนนะครับจุดหมายปลายทางของเราก็คือจูโน่ เราลงจูโน่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปต่อรถไฟอีก ต่อเรือเหาะอีกที่หนึ่งนะครับไปฮูเกล เราจะไปฮูเกลอ่ะมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันต้องไปต่ออีกเมืองหนึ่งนะครับถ้ามันนั่งจากอีสุดไปฮูเกลได้เลยอ่ะมันจะเร็วมากเลยนะครับ โอเคฮูเกลนะครับเสร็จ ปึ๊บ อ่ะ เราลงตรงนี้นะ <laughs> ไม่ได้มาแบบนี้นานโอ้โหลืมเลย อ่ะเราไปรับ quest ดันมังกรก่อนนะดันมังกรก็รับตรงกลางเลยนะครับผมนะอ่ะ ออกซ้ายมาเลยนะครับเยื้องๆออกมาเลยนะครับนี่ตรงนี้นะ quest ดันมังกรนะครับก็รับกับ ABC ตัวนี้นะครับรับได้เลยนะครับผมนะนี่ครับ ถูกลบแล้วรับ quest แล้วนะครับผมนะ quest รับได้ทุกวันนะครับบอกก่อนนะ ใครที่ ไม่มีเวลาเล่นเยอะนะครับก็เข้ามารับ quest 3 dungeon นี้นะครับแล้วก็ส่งตลอดนะครับ ก็ได้ EP หลายร้อยล้านนะ บอกเลยว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะวันหนึ่งรับ quest ส่งแล้วก็เก็บเวลนะครับนิดหน่อยเก็บสักวันละครึ่งชั่วโมงเงี้ย ครับก็มีคนทำอยู่นะ quest สามารถรับได้ทุกวันนะส่งเปอร์ไปเรื่อยๆครับก็ดีเหมือนกันนะ บอกว่าประหยัดเวลาเหมือนกันนะอันนี้คือ quest นะครับนี่พอเรารับแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ดันมังกรก็ไปลงดันมังกรชั้น3นะครับถ้าเกิดใครจะ warp นะครับก็ สามารถ warp ไปได้นะครับผม <coughs> ต้อง warp ไปชั้น3นะครับ warp อันแรกนะ ไม่ต้องมีขีด A นะขีด A มันจะ warp ไปไม่ได้นะนี่ warp ไปแล้วก็ไปตรงกลางนะ สามารถ warp ไปได้นะครับแต่ผมไม่มีใบเวอร์นะผมก็เลย warp ไปไม่ได้นะ ถ้าใครไม่มีใครก็ลงล่างครับแล้วก็ซ้ายซ้ายน่าจะไปกันถูกอยู่แล้วนะตรงนี้นะ อ่ะก็มารับ quest ตรงนี้นะครับ quest รับได้ทุกวันด้วยนะครับ โอเคเสร็จแล้วอันนี้คือ quest ดันมังกรนะครับผมนะก็ ตั้งแต่เลเวล192ขึ้นไปจนถึง200เลยนะครับก็มารับตรงนี้ได้นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปรับ quest โอดินกันนะครับโอดินก็ไปเมืองโอดินอะโอดินตามปกติเลยนะครับแต่ไอตัวนี้มันจะรับข้างในแค่นั้นเองนะจบ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรอันนี้คือสะพานก่อนหน้านี้คือมันจะรับตัวนี้ใช่ไหมครับ ตอนเราเลเวล175 140 150อะไรอะเก็บเวลอะนะ quest ป้ายอะ โอดินแล้วก็เข้าไปข้างในนะฮะ นี่ครับรับกับตัวนี้นะครับ รับไป ถ้าเราสังเกต quest ดีๆนะ เนี่ยรับ quest แล้วนะครับไล่รับไปทีละข้อนะ ไอ้ตรงนี้ก็มีทั้งหมด3 quest เองครับ2 quest ด้วยซ้ำ1 2นะ โอเคนี่ครับรับ quest โอดินนะครับจบแล้ว ถ้าใครจะไปเก็บเวลก็ขึ้นไปข้างบนนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ ขึ้นบนก็ได้กลางก็ได้นะมันเป็นเมืองเดียวกันนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับตรงนี้ก็ได้นะวิ่งขึ้นไปเลย ได้เปล่าไม่รู้ว่าใช่เปล่าวะตรงนี้ <laughs> ใช่นะ ขึ้นไปข้างบนนะครับตรงนี้นะ อ่ะตรงกลางเลยวับกลางเลยครับ เดี๋ยวผมดูพาดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ นี่ครับ warp นะเลเวลขั้นต่ำ180นะครับเห็นไหม ยามืดยามืดเต็มเลยมีคนขายยามืดเต็มเลยตรงนี้ก็เป็นทางเข้าของดันโอดินนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปได้นะครับผมนะเข้าไป อันนี้ครับ นี่ครับเมืองโอดินนะก็ นี่ครับ ก็มี ranger มีหลายๆ อาชีพนะครับ มอนถามว่าเยอะไหมก็ เยอะอยู่นะฮะก็พอมีบ้างนิดหน่อย นะครับ บางคนก็กดพุดดิ้งเลยนะ บางคนก็กดพุดดิ้งนะเนี่ยอันนี้ก็คือบรรยากาศของมอนนะ เห็นปะบางคนก็มารับเก็บเวลด้วยก็วิ่งตี้กันอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับที่TuM29เอามาบอกเพื่อนๆนะรับ quest หน้าดันนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆนะถ้าเกิดเราจะกดไปว่ากดยังไงนู่นนี่นั่นนะครับก็ ไปดูย้อนหลังกันนะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องTuM2329ด้วยแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ